โรคมะเร็งท่อน้ำดีในประเทศไทย ถูกค้นพบมานานแล้วกว่า เก้าสิบ ปี และเป็นที่ทราบกันดีว่า มีสาเหตุเกิดจากการรับประทานปลาน้ำจืดมีเกล็ดแบบสุกๆดิบๆ ที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ปลาน้ำจืดเหล่านี้มีตัวอ่อนระยะติดต่อของพยาธิใบไม้ตับอาศัยอยู่ ตัวอ่อนพยาธิใบไม้ตับนี้จะชอนไชและเจริญเติบโตในท่อน้ำดี มีชีวิตอยู่ได้นานถึง ยี่สิบ ปี ทำให้ท่อน้ำดีเกิดการอักเสบเรื้อรัง และกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีในที่สุด ในปัจจุบันพบว่ามีประชาชนที่ตกอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคมะเร็งท่อน้ำดีอยู่ประมาณ หก ล้านคน และมีผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนต่อปี ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ด้อยโอกาสในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีความพร้อมในการรักษาโรคมะเร็งท่อน้ำดี ปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งในแต่ละปีจะมีการสูญเสียของประชากรกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน หรือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดีจะเสียชีวิต และส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าครอบครัว หมายความว่ามีครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการสูญเสียกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครอบครัว ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งระบบเศรษฐกิจและโครงสร้างทางสังคมของประเทศ การระบายน้ำดีผ่านทางผิวหนัง คือการระบายน้ำดีโดยใส่สายระบายชนิดพิเศษผ่านทางผิวหนังและตับเข้าสู่ท่อน้ำดี และต่อลงถุงรองรับ โดยใช้เครื่องอัลตราซาวด์และเครื่องเอ็กซเรย์ช่วยในการทำหัตถการ ข้อบ่งชี้ในการทำการระบายน้ำดี หนึ่ง ทำในผู้ป่วยที่มีการอุดตันของทางเดินน้ำดีจากสาเหตุต่างๆ ดังนี้ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งท่อน้ำดี ท่อน้ำดีตีบตันจากการผ่าตัด นิ่วในท่อน้ำดี สอง การติดเชื้อในท่อน้ำดี เนื่องจากมีการอุดตันของทางเดินน้ำดี ขั้นตอนการใส่สายระบายน้ำดี หนึ่ง ผู้ป่วยได้รับการดูแลโดยนอนหงายบนเตียงในท่าสุขสบาย สอง เพื่อความปลอดภัย ผู้ป่วยจะได้รับการติดตามสัญญาณชีพ และได้รับออกซิเจนตลอดระยะเวลาการตรวจ สาม แพทย์จะทำการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้อง เพื่อดูตำแหน่งของท่อน้ำดี สี่ พยาบาลทำความสะอาดผิวบริเวณที่จะใส่สายด้วยยาฆ่าเชื้อ และคลุมผ้าสะอาดปราศจากเชื้อ ห้า แพทย์จะฉีดยาชาบริเวณที่จะใส่สายระบายน้ำดี เมื่อผู้ป่วยรู้สึกชา แพทย์จะใส่สายระบายน้ำดี และฉีดสารทึบรังสี พร้อมกับถ่ายภาพทางรังสี เพื่อดูตำแหน่งการวางสาย หก เมื่อได้ตำแหน่งที่เหมาะสม แพทย์จะเย็บสายระบายน้ำดี ยึดติดกับผิวหนังไว้ ต่อสายระบายน้ำดีลงถุงรองรับ และปิดแผลให้เรียบร้อย หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่งานการพยาบาลผู้ป่วยนอกศัลยกรรม ชั้น ห้า อาคารอำนวยการ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หรือที่ Line ไอ ดี ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เจ็ด ในเวลาราชการ หรืองานการพยาบาลส่งเสริมคุณภาพชีวิต โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นอกเวลาราชการ